สวัสดีพี่น้องสู้ๆทุกคนนี้น,นี่เป็นักการทดสูบซ้องวาตตาพิกานตาเชนลเมื่อนี้เขาจะพาทุกคนไปบังการฝึกซ้อมกีฬาคนพิกานตาเขาเนาะกีฬาโอนบมปิกนะบอเบอร์คือฟุตบอลแมนนักกีฬาฟุตซอล กอล่าเนะา,านะ,าานะจะไปแข่งอยู่ที่ประเทศอินโดนีเซียเนาะก็ะคือรายการอาเซียนพาราเกมเนาะไปไปเบิร์นการผู้ชมกัน,กนเลยไปสบายดีทุกคนมืนน้อนี้เป็นมือสองกีฬาคนพิการตาคือกีฬาโกลบอลเนาะโกบอลนี่แม่นไอ้น,น้องนักกีฬาเฮาเนาะท่านยิงแล้วก็รายยิง6คนแลบบทรายหกคนเนาะ นี่มันเดินเนาะ <c oughs> เดินสนามสนามกาีาความยาวส8ปเมตรความกว้างเก้าเมตรเนาะนี่โกนี่คือโกเนาะตะข่ายเว,าเวลาเวลาเราเล่นก็คือต้องด้กิ้งกิ้งลูกลูกบานตามพื้นเนาะนี่นะกิ้งลูกบานตามพื้นแล้วก็ช่วผูุเล่ยนมันข้างละสามเนาะมันจะมี ปีกซ้ายเซนเตอร์ปิกขวาเนาะเล่นเล่นข้างละสามคนแล้วก็จิ้งจิ้งลูกบอลไปตามพื้นนี่เนาะแล้วก็เฮาก็นอนนอนป้องกันประตูไว้บ่ให้ลูกบอลเข้าประตูนะเดี๋ยวสิเก็บบรรยากาศตอนฝึกเล่นเนาะอันนี้เอาเอาลูกบอลเล้เอาเอาสถานที่ให้เบิ่เนนะกีฬาเฮาน้ี่เ,เนาะโบมีผู้ทายให้ ใครเองเออเราดึง à <laughs> <lăng xoan> <laughs> โอ้ยแไปคือต oh, ัวหอยเราเพิ่นคืนไหมเพิ่นคืนให้โอ้ยใหญ่ปะนี่ยังดูเฮ็ดติ๊กเลนป่ะนี่เนอะนี่คือจั์คำตาัสดิจันไปดิจ้าเดี๋ยวแล้ว่ามาให้พวกเเฮ็ดไหมให้พวกเาสีไหมกเสีสาคน่ะ

เอาก้ามเขียนน้บก้อยกับบกตองคกับจันแสงเลาถือใจกับนแก้วฮะแก้วมาแล้วปะแก้วมาแล้วยังอีกคนหนึ่งทุกคนแล้วถ้าุคอยไปร้องือลอยดึงไปนี่เป็นโคตรแล้วว่ะนี่ เข่าแล้วเนาะนี hmm. oh no. ่มีแต่คนหูเฮ็ดเนาะเอ้ยไ้กับน้องเลยเนาะตัวนี้เป็นอ้เนายบรอยอันนี้น้องทายแล้วนาะต๋อกเลังนแล้วแักแบทุกคน อ๋อให้บอต้องจับครึ่งไปก่อนให้บอกลอยเป็นคนเฮ็ดต้องอยู่นิ่งๆให้ลอยเฮ็ดผู้เดียวเออให้ลอครึ่งดิน่ครึ่งลอยไปดิครึ่งผู้รอดนะเดีดสื้อผ้าบต้องงางแมวงวงนะมันเป็นช้ยางอ่ะ้เดยเ่ทเป็นูเลยวนาส่วน จะจับกันเลยจับให้เห็นมดทุกคนไปเลยสิบลอนเอาคู่ไปก็มั้ยอันนี้เป็นการสอบกีฬาแขนเนาะเพราะว่าเขาจะมีเน้นกันได้เลยก็มีแบาสมัยเด้แต่ว่าเขาเป็นคู่ว่าสร้างมาให้คู่เป็นคู่เลยแกก็เท่านั้นแหละเจ็ดสิบคู่นึ่งหว่างหนึ่งอันนี้เหน่อยจะมาลองดูเออ จัดเกำงจัเชกกำลัจดระผู้สมรโนั่นแหะนเร่อข่าเียข่หน่อย่าซ้อมนี้มันซ้อมฝึกซ้อมคุเที่ยวเนาะโอเคยอดเยี่ยวด่าล่ะอแลมืนะเย ย so ี่สิบ0พันหรือเปล่าแปดสิบวแซงแซื้อต่อนี่มันต้องซื้อซื้อต่อมันนะซื้ออันนี้เปซื้อต่อมันยังเป็นห้างกต่อเอาให้เพ่นดูเอ้าเจาเจ้าเาอะอปยังอยู่ต้องยนอนไอ้ตาจคืนนึงเฮะเเไอ้ตากเีเงินให้ค่อยอีกเนึงสิ ได้ห้าสิบพันได้ก็ได้เออพอแจ้งหลาขึ้นก็ได้นะตาเด็อ่ะจับกล้องให้ได้มาโอ้ประธานตาซีมาเฮ็ดอันถ่ายแล้วการออกกำลังกายดึงก็ได้เนี่ยเอาสองมือไหวจับได้จับเบาอันนี้เป็นออกกำลังกายแบบอันถ้าอันไม่อยากกอเอิญนะถือถือกันเลยถือแล้วดึงสุดๆดึงสุดๆ คนนี้เป็นผู้คึงไว้นะคนนึงเป็นคนดึงเยาท้องเปน้ำตีนั่งซื่อๆไ้มนั่งซื่อๆตกซื่อๆตกซื่อๆตกคนใต้ดจะบ้าจันปะรู้นไนับหน16 17ใส่มันยากพันกันในนึงเนาะเพราะว่าเบิร์หุ้เปลี่ยนเบอร์ แป้งใายมันได้แป้งใายมันได้มันพันกันนะแสงแป้งใายกลางเออไปหนึ่งสองสามมันใส่เป็นเร่องไงเป็นเรื่งนล้มืออันนี้เป็นนักกีฬามาเตยสวัสด์นักเขตเนาะสุดเขณประธานสมาคมเออะสำหรับอันผู้ผู้เสื้อฟ้ายังทางหลังอันนั้นมาเตยอันแข่งบริคัไซเมืองคำเกิด อันนี้ท่งมาเตสมเนื้อเนี่ยนะหัวนเสื้อรีเวลฟูฟันดึงจะคืน้ยฟันได้ทรงเขาประกวดแต่รังคือดงเว้ยประเดอันนี้มันล่านาหอยนะเสื้อสีฟ้าเป็นล่านาหอยอันนี้มันทองแดงทองแดงส่งประกวดมาแต่สวรนเคศคันว่าเมื่อไงนะกับ่อยรถมันดี ดึงลายม่เผข้าพานกันเก็ดีแท้กนนอนมาเป็นนัทธเผาดิเดเตผ่านเล้วสองสำหรับคคใหง่ายากัจักไปใส่เนาะโคตทันหมอซิลิจันเห็นแต่กระเป๋าบ่เห็น้างกายยังมาหาทีจานแก้วยังมาาเนา จัดแก้วลั่นรถมสามโมงนึ่สี่มงแล้วจัดแก้วได้มาสามปรีมาล้วก็เลิกนะสี่ห้าการไล่สดท่านไปแปดนาทีแปดนาทีอเปล่าเอาหมดสิบถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปลงอสองสิบสามสี่สิบห้าสิบห Đây. Ờ. Ê, mà, à, bộ đi lá chào sao mà có to đi có cặp chả to siêu chắc lúa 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 siêu chắc chàng chúng ta đưng này. À. <laughs> không. Đó, này. hình anh. <laughs> 1ปดเออเบาเจ้าโอ้เหมือนเฮเลยบอให้กำลังใจตัวเองสิสอบ1ป1สิบคนนึงึงไว้สิบสามจะนะครับคนยิงไปอีกสิบสีำลังเนาะสิบห้าแล้วสิบหกสิบเจ็ดสิเก้าโตแอนไปเปาปีเพิ่เปีเพื่อ้ยข่าหุบเหละ อันนี้แมนพิศานกเอ็นตุ้งโอ้ตาต้าตาคอยโฟกัสตรงหนึ่งสองห้าเได้เนี่ยหนึ่งสองห้าเลยี่อ้คือมีเฮก่อนก็อยนานกว่านี้วโพสเซ็ ปะเนียนนำมะลงสาปะนีู้ิตตาเยปนีเล่นนะการมีเล่นมีย่างอีกอ้าวันนี้ทรงสร้างน้อยลงเนาะ mặc kỳ nọc ăn lông lạp sang sọn sọn nữa, nên nó sao ấy, chắc chưa là chắc chưa là, tất giữa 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 tất giữa

ที่จะหัวจ้ำนะบุกเขืยน้องแอนน้อยเเอาสเป้าตัวนี้สร้างกับผู้สู้เนาะสร้าง้นี่จังหวะน้องแอนเสามสีหากเจ็บี้ยน่าักอยังเพื่อโอ นุ๊กเอ็มในจีท็อกแล้วเอาหนังถือไปดึงเอาหนังถือเข้าไหมคอนเฟิร์มเด็กไฟได้หมามาไดโนเสาร์ป่ะนี่ไดโนเสาร์ไดโนุ๊กเสามิตูไดโนเสาร์ป่ะนี่มามามาเอาเอาตีนมาเอาตีนมาเอากือแขนก่อนทรงนี้เอาตีนมาเอาตีนมา พอ่าางดีเห็ดเลยนี่คือไลโนเสาร์นี่นาจดเอ่้อแมนไลโนเสารวนนครึ่งหน้าอเมื่อกี้นี่เออโฟกัสจุดนั่นและแหะกีนี่นะเลเกตัดให้อยู่ตน้มันเห็ดเป็นวงม้อนเลยได้อาเลยดึงมัดึงไมัอยะดึงดึงแห้ปอยซะงกึ่งให้กูก่อนเนอ เข้าใจเท่กูเอาหนิมึงกึ่งก่อนเป็นผู้เนล่นก่อนเอาตัวใส่คือกันเนี่ยเจอกับกระหอกเอ้าวใส่เจ้าใส่แม่สร้างสียงะฮะสร้างสร้างเสียงะนี่เนาะวกูสอวนี้นะใสงเยอะนานได้เขาเป็นเขาเป็นกระหอกเขาหนาะเด้อกระหอกหลักษณะวะอ้าวึงไวแม่พึ่งมาทางงรังอ่าฮู้แล้วฮู้แล้วปฏิบัติตามคำสั่ง ล้วบงไปเด้ยวจะจะไปไมัต้องไปะสองสามโอ้แบบเนียนๆเลยเว้ยสีโอ้เห็ดกับซางเนาะเให้อกระหอกขาใหญ่เลยตัวนี้นะเออกะห้อ หึงึสอึาึงีงางกเแ้น่งอดหนงสอมีส้างบงสสังมันเริ่มใจหอนแล้วนะบันี้มันยงอะแล้วกกเหตุมันช้าเี่ยนเบกสั่งแอ้ิดันสิบ้ส

แทงแคบแล้วล้วนแล้วจันทร์แก้วจันทร์แก้วนี่ใจอยู่เลยไปเรื่ยโอ้บ่อมเขาแหงเนาะตอนเช้าเบิ่งซ้ายตอนแงเบิ่งขวาได้เพิ่นอน่ะเทลน้อยนะเพิ่นเจ้องหน้าตาเครื่องจะเริ่มั่นนี่นะทุกคนปกติเฮาจะิลูกบอลนนี่เนาะ ปกติต้องมีคนครับอันนี้อันนี้ฝึกฝึกโยนฝึกกิ้งบานเนาะกำลังฝึกกิ้งบาน นอนกนาะปกติต้องนอนครับประมาณนี้แล้วเขาเขาจะนอนครับแล้วก็ใส่แว่นตาเนาะทุกคนปิดตาแล้วก็มีการซอกกันเข้านะเป็นทรงแขนขายาวเสือเ้อแขนยาวเนาะเนี่ยครับ คือสตาร์โค้ดฮะนะ มาเนี้นะทุกคนก็จบคลิปเพียงเท่านี้สำหรับการซ่อมของเฮาในมือทมิตเนาะเดี๋ยวจะถ่ายคลิปต่อไปให้เบิ่งเนาะอัปเดตว่าสิเป็นยังไงก็ขอบใจ